ครับสวัสดีครับผมมี่ทนายสวรรค์ครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านละเอนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ มาดู แม่วัวนะครับ กับผองเพื่อนวัวนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ ประมาณ 20 กว่าตัวนะครับ ในพื้นที่จุดนี้นะครับ ก็ มีพี่ๆสอบถามเข้ามาว่าวัวนั้นจำเป็นไหมที่จะต้อง ซื้อหลัก มาผูกนะครับ หมายความว่าซื้อหลักวัวมาตอกนะครับ ในที่นี้นะครับ เท่าที่ไปเคยสอบถามมามัน ไม่เหมือนกันเสมอไปครับ แต่ผมคิดว่าถ้ามีอ่ะดีครับ เพราะว่าหนึ่ง มันสามารถผูกได้หลายสถานการณ์ครับ กับสอง มันสามารถ ไปผูกไปมัดอะไรก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้นะครับ ผูกครับ ไม่มีรายการ ตอกติดกับพื้นนะครับ เพราะว่า อันนี้เกษตรกรผูกไว้กับเสานะครับ เสาไม่ใช่เสาไฟฟ้านะครับ เป็นเสาสัญญาณนะครับของทรูนะครับ คือผูกไว้เฉยครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นทุ่งโล่งนะครับ ต้องมีครับ เพราะว่าทุ่งโล่งบางที่มันไม่มีครับ ไม่มีอะไรให้ผูกนะครับเกิดโล่งเกินไปมันก็ไม่มี แบบนี้ครับ แต่ถ้ามีก็ถือว่าดีครับ เพราะว่า หนึ่ง ไอ้สลักวัวหรือว่าเขาเรียกอะไรนะครับ อันนี้ของวัวนะครับเขาเรียกอะไรหลักวัวนะครับ ก็คือเวลาถ้าเกิดมัดนะครับ นึกภาพออกไหมครับ มัดกับปลายแล้วตีให้มิดไปเลยทีนี้ มันจะไม่พันกันครับ ก็คือวัวสามารถเดินวนไปเรื่อยได้นะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างภาพให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ไม่มีแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ หาผูกกับอะไรก็ได้ที่ โอกาสพันน้อยครับ เช่น ถ้าเกิดผูกกับแบบนี้ครับ สมมติว่าวัวเดินทางซ้ายครับไปทางโน้นนะครับ ยังไงก็ไม่พันครับ กับเดินมาทางขวาครับ โอกาสพันก็มีแต่มันจะมีน้อยมากครับ เพราะว่ามันเป็นทุ่งโล่งนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิด เป็นทุ่งที่แบบโอกาสพันสูง เช่นมีต้นไม้มีตออย่างเงี้ยครับ ก็ต้องผูกเลี่ยงนะครับ หรือว่า นั่งเลี้ยงอยู่ด้วยครับ แบบว่าไม่ใช่ผูกแล้วหายไปเลยมาทีเย็นนะครับ สมมติถ้าวัวไปพันก็คืออดหญ้าทั้งวันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ก็ให้มาชม แม่วัวแล้วก็นำเทคนิคดีๆจาก ทีมงาน มาเสนอครับ ก็สำหรับใครที่มีทริปเทคนิคดีๆก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรขนาดนั้นครับ